รสชาติสุขจากกามคุณนั้น มีความอร็ดอร่อยอยู่ก็จริง แต่ก็อร็ดอร่อยเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ คือแค่เพียงชั่วกระพริบตา สุขนั้นก็มาลายหายไป และกว่าจะได้สุขมาแต่ละครั้ง ก็ต้องอาศัยเอาความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายใจเข้าแลก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การลดละสุขจากกามคุณในชั้นสกิทาคามีและอนาคามี ก็ไม่ได้มีความมุ่งหวัง ที่จะทำลายสุขจากกามคุณโดยตรง สิ่งที่จะทำลายกลับเป็นอนุสัยต่างหาก แต่ด้วยสุขจากกามคุณนั้น มีความเชื่อมโยงกับอนุสัยอันนอนเนื่องในจิต เราจึงจำเป็นต้องลดละสุขจากกามคุณลงก่อน และต้องลดละไปจนกว่า จิตเกิดกำลังเป็นมรรคสมังคีขึ้นถึงสองครั้ง อนุสัยจึงจะหมดลง เมื่อมรรคสมังคีเกิดขึ้นครั้งแรก อนุสัยจะเริ่มเบาบางลงก่อน เมื่อมรรคสมังคีเกิดขึ้นครั้งสอง อนุสัยจึงจะหมดลง คือขาดออกจากกาย ปกติการเสวยรสจากกามคุณนั้น จะเสวยอยู่ด้วยกันสองส่วน หากสังเกตเราจะพบว่า สุขที่เกิดจากกายนั้นส่วนหนึ่ง ความเร่าร้อนเสียดแทง ซึ่งเป็นอาการของอนุสัยในจิตนั้น เกิดขึ้นอยู่อีกส่วนหนึ่ง เมื่อทั้งสองส่วนนี้เกิดขึ้น ต่างก็จะเชื่อมโยงเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเราเสวยสุขจากกาย จิตของเราก็จะถูกเสียดแทงไปพร้อมกัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หากเราตั้งใจลดละกามคุณลงก่อน แม้จะต้องอดทน อดกลั้น โดยไม่สนองตอบต่ออารมณ์ในทุกรูปแบบ จนสามารถทำให้จิตเกิดกำลัง เป็นมรรคสมังคีขึ้นได้สองครั้ง อนุสัยในจิตก็จักหมดไป การเสวยสุขจากกามคุณนั้น ก็จะเหลือเพียงสุขทางกายโดยส่วนเดียว